อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะ มาเปลี่ยนคลาสเซียนหกกันนะครับของตัวหมอบูอ่ะ พอดีว่าเพิ่งเพิ่งเก็บพิชิตได้ครบนะครับอ่า วันก่อนผมลงไปตอนอัพเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมแต่พออัพมาปุ๊บเนี่ยค่าพิชิตมันยังขาดอยู่นะครับก็เลยต้องเวลขึ้นมาจนถึงสิบเอ็ดเปอร์ อ่ะ พิชิตเพิ่งจะครบเมื่อกี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน คลาสกันเลยนะครับ อ่าทีนี้การเปลี่ยนคลาสนะครับ ไอ สิ่งที่ต้องเตรียมมาไว้นะครับหนึ่งก็คือต้องเปลี่ยนคลาสห้าคลาสเซียนห้าให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับนี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สองก็คือใช้พิชิต หนึ่งพัน ล้านนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สามก็คือใช้เงิน ห้าพัน เอ็ม อ่ะ ก็มีสามเงื่อนไขนี้ ถ้าสมมุติว่าเราครบแล้วเนี่ยเราก็ไป เปลี่ยนได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือมาที่ขอทานประหลาดนะครับแล้วก็รับภารกิจ อ่ะการพบกับเหล่าปรมาจารย์ ยอดยุทธเป็นครั้งแรกนะครับ รับ โอเครับเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้เราก็เตรียม เตรียมกล่องบอทอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค skill ก็ใส่เป็นเดียว อืม แต่ผมใส่เก๊กไว้ด้วยเพราะว่าเผื่อว่าตอนตีเก๊กมันหมดนะครับ โอเค ตึ๊บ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  โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ทีนี้เราก็ ลงเลยนะครับปึ๊บ อืมก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ตัวแรกนี้ รู้สึกจะยังไม่ได้โหดมากนะครับ โอเค ตัวที่สองต่อ โอ้ตัวที่สองเนี่ยถึก ก็แรงอยู่นะ เมื่อกี้ขี้ป่ะ แปดพัน skill อืม แปดพัน น่า น่าจะเป็น skill มันอะ อ่า แปดพัน อ๋อ ไม่ยากนะ เซียนหก เออ ก็ดี ทำไมเขา เขาน่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนของ คลาสสี่อ่ะ คลาสสี่กับเซียนสี่อ่ะ สองอันเนี่ยควรเปลี่ยน เพราะว่าเปลี่ยนยากมาก อืม คือ คือคลาสสี่นี่ก็คือต้องวิ่งลงดันหลายรอบ ส่วนเซียนสี่นี่ก็ต้อง ต้องเก็บผลึกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้อง เอ่อ ไปลงดันเซียนด้วย เอ่อ ผมมองว่ามันยากไป เอ่อ คือเราเวลมาเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะ กว่า กว่าจะเวลถึงแต่ละคลาสนี่ก็เหนื่อยแล้ว จริงๆมันควรทำให้ง่ายๆหน่อยนะครับ ผมเปลี่ยนใส่สร้อยนี้ดีกว่า แปดพัน ก็โอเคก็ไม่ ไม่ได้ยากเกิน ถ้ามันตีประมาณนี้ ใช่ เพราะปกติถ้า ถ้ากดยาเวลอยู่แล้ว มัน มันเกินอยู่แล้ว แปดพัน อ่ะ อืม ตัวเมื่อกี้เหมือนจะถึกกว่าป่ะ ตัวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ แป๊บเดียวครึ่งหลอดละ เออ ตัว ตัวที่สองอะผมว่ามันถึก ถึกกว่าเพื่อนอยู่ อืม โอเค จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนกัน ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เซียนหก เป็นที่เรียบร้อย มันก็จะมีแสงเป็นวงที่เท้านี้เพิ่มเข้ามานะครับ อ่า ชุดนี้ อ๋อ มันเป็นเสือขาว มันก็เลยเป็นสีเหลือง อ่าคือจะบอกว่า ไอ เซตเนี้ย เซตเซตเดิมของผมอะเป็นบวกสิบสองกับเสื้อบวกสิบเอ็ดใช่ไหมผมขายไปแล้วพอดีว่ามีคนมาขอซื้อต่อ แล้วบังเอิญว่าหมอบูอีกตัวหนึ่งในตี้เนี่ยน้องเอมิตี้เฟิร์สคนเนี้ย เขาเปลี่ยนเซียนหกไปแล้วแล้วเขามีเซตเซียนหกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยจะเอาของเซียนห้ามาขายอ่าซึ่งเป็นเซตนี้ อ่าเป็นบวกสิบสามฟูตันนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อบวกสิบสามฟูตันอ่าแล้วแล้วบังเอิญว่าเขาจะเอามาขายผมก็เลยยืมมาใช้ก่อนวันสองวันนะครับเพราะว่าเซตร้อยห้าสิบผมเนี่ยขายไปแล้วอ่าขายไปแล้วแต่ผมพอดีว่ามันติดมันติดตรงไอพิชิตผมเนี่ยมันมันไม่พอไงเออพอพิชิตไม่พอปุ๊บมันก็ต้องเวลมาอีกวันสองวันอ่ะ ใช่เพื่อเก็บพิชิตพอเก็บพิชิตเสร็จปุ๊บไอช่วงนี้ก็คือยืมยืมน้องเข้ามาใช้ก่อนนะครับ เซตนี้รู้สึกว่าน้องเขาจะปล่อยขายอยู่ สิบสี่ เค บี นะครับอ่า สิบสี่ เค บี สองชิ้นนะครับใครสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอืมเดี๋ยวผมบอกน้องเขาให้ครับน้องๆเขาจะปล่อย สิบสี่ เค บี นะครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รีบขายนะครับขายเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็ผมว่าราคาราคาโอเคนะอืมราคาโอเคไม่แพงเลยนะครับใครที่แบบจะหาบวกสิบสาม มาใช้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะอืม สิบสี่ เค บี ได้สองชิ้นอืม สิบสาม ฟูตันทั้งคู่ ก็เก็บเวลสบายๆเลยนะครับ อืม โอเคครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปการเปลี่ยนคลาสเซียนหกนะครับอ่า แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องของปราณนะครับปราณ skill เดี๋ยวผมน่าจะต้องรีใหม่นะครับ อ่าน่าจะต้องรีใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าจะรีอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาคุยกัน เอ่อเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอาวุธก่อน เพิ่งเพิ่งซื้ออาวุธมาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะดูว่ามีมันแสงมันสวยไหม อ่าโอเค อันนี้จะเป็นของร้อยหกสิบนะครับ อ่านี่ร้อยหกสิบ อ่าจะเป็นแสงสีเขียวนะครับเต่านินนะครับ อ่าเนี่ย ไอ อ่ะนี่สมมุติเราถอดถอดหมดมันก็จะเป็นสีนี้ อ่าเป็นสีม่วง แต่ถ้าสมมติเราใส่หงแดงปุ๊บก็ยังเป็นสีม่วงเหรอ ถ้าใส่เสือขาวปุ๊บอาจจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าใส่อาวุธ อ้ออาวุธไม่เกี่ยวดิ เอออาวุธไม่เกี่ยว เออเออโทษทีโทษที อ่าอาวุธมันไม่ไม่ไม่ อ้อแต่มันก็มีมีผลกระแสงนิดนึงนะเดี๋ยวดูนะ หรือเปล่า รู้สึกเหมือนมันจะมีอะไรกระตุกกระตุก อ๋อ มันแค่กระตุกเฉยๆ แต่สีไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่ะ ก็คืออาวุธเราใส่ไปตามปกติไม่ได้มีอะไร แต่ตัวชุดเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกสี อ่ะ เหมือนของเดิมแบบไม่ใส่อะไรเลย มันจะเป็นสีชมพูนะครับ อาชีพอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีอะไรแบบดั้งเดิมนะ อ่า แต่ถ้าสมมติเราใส่เสื้อขาวปุ๊บ มันก็จะเป็นสีเหลือง อ่า แต่ถ้าใส่เป็นเต่านินปุ๊บ มันก็จะเป็นสีเขียว อ่า ถ้าเป็นมังกรฟ้าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ อืม แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นหงแดงก็จะเป็นสีแดง อืม แต่ผมว่าผมอยากได้หงแดงอะไปเปลี่ยนได้นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะเอาไปเปลี่ยน เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบสีเขียวเท่าไหร่ เออ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย เมื่อกี้ลงน้ำไม่หลุดตี้ด้วยว่ะ เออ ดี อืม สีแดงน่าจะสวยผมว่า ไปเปลี่ยนเป็นหงแดงดีกว่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมารีปลานกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลงต่อเนื่องเลยนะครับ แต่เซตเนี่ยผมยังไม่ได้หาเลย ยังหาไม่ได้ ใส่ ใส่ร้อยห้าสิบไปก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า โอ้ ได้มนทินมาด้วยวันหนึ่ง โอเคครับผม สวัสดีครับผม